โอ้ เนี่ยมีเบิ้ลตัดเลยครับตัดระเบิดซับระเบิด โอ้วันนี้ช่างมาต่อสายไฟเรียบร้อยนี่ช่าง ช่างทุกฝุ่น มาเนี่ย
ใจจะขาด
มาเนี่ยเชน
วัดดอกสวาน เริ่มมันมาขั้นปรำประมือดอกเงือบ เกชเนติงเนี่ย
อืมปลายท่อ
ให้จอยทำอะไร
นิโต นิโต ไทเทเนียมอะ เสียงนี่แสบดากแน่นอนอะ
ผมดูจอแล้วใส่เลย ผมมันใส่
โอ้เสียง เสียง ตัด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  ไฟครับ ก็พวกระบบไฟระบบเบรกระบบคลัตช์อะไรก็ผ่านหมดแล้วครับตอนนี้ก็ เตรียมเอาไปขึ้นรถสไลด์ส่งลูกค้าคืนนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องหนึ่งสี่ศูนย์นะ ครับ โอ้ เนี่ยมีเบิ้ลตัดเลยครับตัดระเบิดซับระเบิด ระบบไฟครับ ก็รีวิวให้ลูกค้าดูก็ ส่งพรุ่งส่งคืนนี้ครับพรุ่งนี้ก็ถึงจังหวัดอุดรนะ
มือลวดถ้วยจับ กำเอ้ย
เจเจจี
กี่เอ้ยอากี่ทดสอบรถ ทำนั้นต้องโยเจนจะบอมารอบนั่นนี่ นี่ครับปิดกุญแจสตาร์ทเลยฮะ ไปไปเชน เชน เปิดเตรเปิดเตรเปิดเตรเตรเปิดเตร เปิดเตร นี่ดังดีครับ
Và đây có cùng với nhà cái nào
ยับเต็กยับ เดี๋ยวก็แค่เช็คระบบไฟนะครับเพราะว่า เออ ขับทดสอบแล้วครับเมื่อเช้าตอนขับไปเอ่อตั้งศูนย์ถ่วงล้อครับ แล้วก็ไปทำท่อ เอ่อขยับดูครับ ก็ ลูกค้าก็เตรียมรับ สินค้าได้เลยครับพรุ่งนี้ ที่จังหวัดอุดรครับผม วินบนก็สี่นิ้วครึ่งวินล่างก็เจ็ดนิ้ว
ถ้าเรามันชาติอยู่จะสัญญาณมันบ่หรอก
ระบบแผงชาร์จ
ชาติที่ปัญหา
โอ้ยมันสนุกอะไรกับคันเร่งน้อยเช่น เฮ้ย เออเนี่ย โอ้ พี เอฟ ซี ถามมา ถามหาซื้อดามเกียร์ใช่ไหมก็ ไม่น่าจะมีครับเพราะว่าเออ มันจะมีแค่ติดมากับเกียร์เลยเนาะดามเกียร์เนี่ย อะไรไม่มีครับผม เนี่ยก็ ไฟหน้าปัดก็ติดไว้แล้วครับ เกวัดแบตเตอรี่ก็ใช้ได้ติด โอเคระบบทุกอย่างก็ผ่านไปแล้วครับ โอ้อีแตนไฮโซ โอ้ท่อนี่ เขาไม่ได้ใส่ โอ้เขาไม่ได้ใส่ไอ้เก็บเสียงเนาะเอาเขาจะเอาแบบท่อลั่นๆเลยเนี่ย แล้วแต่ลูกค้า ใส่ท่อลั่นให้เลยครับ ก็บ้านเก่าน้อยครับหมู่สิบสองครับเตรียมรับของพรุ่งนี้เนี่ย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับฝากติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้มีไฟส่อง สวัสดีครับผม